สวัสดีครับ ลูกลังมาลง เฮ็ดทางสวนมะพร้าวเพิ่น <coughs> ล่มหน้าฝนเข้าบ่ได้เพิ่นว่า ลุบขนาดทางก็ได้ มามาถอยมา มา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  โอ้ น้ำน้ำน้ำ ไปไปไปพอพอไป ไปไปไป ไปไป นี่ก็เทมาแล้วตัวนี้ก็ได้